Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของคนที่เกิดในวันเสาร์ทุกๆท่านนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ เรื่องราวคนวันเสาร์ประจำสิงหาคมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงนะคะ อยากให้ชาววันเสาร์ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ มาเริ่มต้นด้วยพลังงานหลักของคนที่เกิดในวันเสาร์ก่อนเลยนะคะว่าพลังงานหลักนะคะของชาววันเสาร์ในช่วงสิงหาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ สี่ดาบมาเลยค่ะ ห้าดาบตามมา ควีนดาบช่วงนี้ปัญหาเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะยังมีทั้งปัญหาเก่าปัญหาใหม่นะคะ เรื่องราวเก่าเรื่องราวใหม่ บางทีช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียงนะคะ ขัดแย้งกับคนรัก คนรักไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราเป็นนะคะ หรือว่ามีปัญหาในการทะเลาะกัน มีปัญหาในการคุยกัน แต่ว่าทัศนคติของเราสองคนเนี่ยมันมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นจนบางทีเนี่ยคุณอยากรู้สึกว่าอยากจะวางปัญหาทุกอย่างแล้วเดินหนีออกมานะคะ ไม่อยากที่จะต่อสู้แล้วนะ หรือเรียกได้ว่ารู้สึกขี้เกียจจะเถียงแล้วก็ว่าได้ในช่วงสิงหาคมนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชาววันเสาร์ทุกๆท่านเนี่ย อืม โอ้ยมีแต่ไพ่ดาบเกิดขึ้นนะคะ ห้าเหรียญนะ อาจจะรู้สึกเหนื่อยๆ เหนื่อยกับการตาม เหนื่อยกับการที่พยายามปรับความเข้าใจเพื่อเขานะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันยังคงเป็นปัญหาเดิมๆ ปัญหาที่เราเองก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันไปมากกว่านี้ ตัวคุณเองในตอนนี้เนี่ยเหนื่อยจนบางครั้งนะคะ อยากจะหนีออกจากปัญหา อยากจะนอนพักนะคะ หรือว่าไปพักฟื้นพักกายพักใจ อยู่นิ่งๆคนเดียวยังไม่พร้อมในการจัดการหรือว่าเคลียร์ปัญหาอะไรทั้งนั้นนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงเวลาสิงหาคมนี้เนี่ยคุณเหมือนกับคุณรู้ตัวว่าอารมณ์ของคุณเนี่ยคุณรู้สึกถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปทะเลาะกันหรือว่าเถียงกันเรื่องเดิมๆ สุดท้ายแล้วปลายทางเนี่ยตัวชาววันเสาร์เองเนี่ยแหละค่ะก็เป็นคนผิดอยู่ดีหรือว่าเถียงไปก็ไม่ชนะนะคะ รู้สึกเหนื่อยกับการที่จะต้องพยายามมาให้เขาเห็นในมุมมองหรือว่าทัศนคติของเรา ตอนนี้เราก็จะถอยหลังนะคะ ถอยทับกลับมาตั้งตัวแล้วนะ รู้สึกว่า อ่า เถียงไปก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นนะคะ ด้วยความเป็นราชินีดาบบ่งบอกว่าตัวชาววันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ เย็นชากับความรักมากๆเลย ไม่หวานไม่ซึ้งไม่พึ่งคนรักแล้วนะคะ มันเหมือนกับว่าความรักมันมีความตึงเครียด มันมีความหวาดระแวงนะคะ หรือว่าคนรักอาจจะไม่ไว้ใจคุณ รวมไปถึงตัวคุณเองก็ได้ที่ไม่ได้ไว้ใจคนรัก แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ ด้วยความห้าดาบมันเกิดขึ้น พอเราพยายาม ตามหรือว่าพยายามปรับตัวก็เหมือนกับว่าเรามีทิฏฐิต่อกันนะคะอาจจะกลายเป็นเราไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะการหลบหน้าหลบตาการพยายามหลีกหนีความผิดนะคะหรือรวมไปถึงเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะหลีกหนีแต่สถานการณ์มันพาไปเพราะฉะนั้นคนเกิดในวันเสาร์เจ็ดดาบบ่งบอกถึงการโกหกการปิดบังการซ่อนเร้นหรือว่าการมีความลับเกิดขึ้นนะคะห้าเหรียญยังบ่งบอกถึงความเหนื่อยความท้อรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางไหนดีทำไมมันรู้สึกเหนื่อยจังเลยแต่ความรู้สึกลึกๆนะคะในก้นลึกหัวใจของเราเนี่ยมันก็ยังเป็นความรักที่มั่นคงแต่เป็นความรักที่มั่นคงในช่วงเวลาที่มันมีความเร่าร้อนด้วยนะคะมีความโกรธมีความโมโหมีความรู้สึกไม่ได้ดังใจแต่ทำอะไรไม่ได้นะคะนอกจากพยายาม เอาตัวของคุณเองเนี่ยมาอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเรารับมือไหวเพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้เนี่ยชาววันเสาร์จริงๆแล้วลึกๆนะคะใจร้อนนะยังไงก็ต้องระมัดระวังนะคะหลีกเลี่ยงแต่ว่าเป็นการใจร้อนที่เราพยายามเก็บความรู้สึกพยายามไม่อยากที่จะมีประเด็นนะคะหรือว่า ทำอะไรก็ตามให้ทุกๆอย่างมันยังไปต่อได้เพราะความรู้สึกนึกคิดลึกๆของคุณเนี่ยคุณก็ยังรู้สึกรักคนนี้ยังรู้สึกดีกับคนคนนี้อยู่นะคะใครที่ไปแอบรักแอบชอบนะแอบรู้สึกดีกับใครเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เหมือนจะบอกได้นะแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ให้เราไม่สามารถบอกความในใจได้ก็ยังคงต้องเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบต่อไปนะคะยังจะต้องเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้เนาะแล้วก็ต้อง พยายามปรับสถานการณ์ในเบื้องหน้าให้มันเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยนะคะชาววันเสาร์ดูช่วงนี้เราอาจจะมีความไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่แต่เชื่อว่าชาววันเสาร์เนี่ยสามารถจัดการได้สามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ได้ The Empress นะ อาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ผ่านอะไรมาเยอะนะคะหรือว่าพยายามที่จะเข้าใจความรู้สึกคนอื่นเนาะเข้าใจความรู้สึกคนอื่นเห็นอกเห็นใจความรู้สึกคนอื่นจนบางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกเรารู้ว่าเราจะต้องรับมือแบบไหนเราจะต้องรับมือยังไงกับทุกๆสถานการณ์เพราะฉะนั้นนะคะไฮเชื่อว่าในเวลาที่ผ่านมาของคนที่เกิดในวันเสาร์คุณอดทนมาแล้วคุณเข้มแข็งมาแล้วคุณหนักแน่นมาแล้วและคุณยังมั่นใจว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณสิ่งที่เราทุ่มเทแล้วรอคอยเนี่ยมันก็มีความหมายสำหรับเรา นะคะไฮก็ยังเชื่อว่าคนเกิดในวันเสาร์ในช่วงสิงหาคมนี้เนี่ยคุณก็จะไม่ได้ย่อท้อกับความอดทนกับความรู้สึกหนักใจตรงนี้และยังแอบมองว่าคุณสามารถจัดการมันได้สามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้สามารถปล่อยวางความรู้สึกที่มันอ่อนไหวได้แล้วก็พยายามที่จะประคับประคองกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะเข้าใจกับสิ่งที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าชาววันเสาร์เนี่ยรับมือได้ดีมากๆนะอืม มีปัญหาอะไรบ้างเอ่ยที่จะเจอ The Hermit นะคะ The Hermit เนี่ยมันบ่งบอกถึงความเงียบ ความนิ่ง ความเหงาบางทีนะคะ ภายนอกอาจจะดูสดใส แต่ว่าภายในของคุณเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองนะคะ มีความ ปกปิดซ่อนเร้นความรู้สึก คนภายนอกอาจจะไม่ได้สามารถรับรู้นะคะว่าความรู้สึกเบื้องลึกในหัวใจของคุณเนี่ย คุณกำลังวางแผนหรือว่าคุณกำลังตั้งการที่จะทำอะไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังอีกอย่างหนึ่งนะ คนเกิดในวันเสาร์ระวังปัญหาเก่าๆ รักครั้งเก่าเรื่องราวเก่าๆ มันอาจจะมีการวนกลับมาหาคุณในช่วงนี้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณรู้สึกสับสนเกิดขึ้น หรือว่าเหนื่อยกับอุปสรรคในเรื่องราวเก่าๆนะคะ ยังไงก็ต้องรับมือให้ได้ ดูสรุปนิดนึงนะ เก้าดาบนะคะ บ่งบอกถึงความเครียด ความกังวลนะคะ หรือว่าสิ่งที่มันยังไม่เกิดเนี่ย เราเองก็กังวลวิตกไปก่อนแล้วนะคะ มีความรู้สึกไม่สบายใจไปก่อนแล้ว สิบดาบบ่งบอกถึงการแบกหามภาระ แบกหามความรู้สึกหลายสิ่งหลายอย่าง บางทีเนี่ย ไม่ใช่ความรู้สึกของตัวเราในสิ่งที่เราจะต้องไปคิดหรือวิตกกังวลเลยคิดวิตกกังวลแทนคนรักนะคะ คิดวิตกกังวลว่าถ้าคนรักกลับมา ความสัมพันธ์กลับมาเหมือนเดิม อนาคตมันจะไปในทิศทางไหน มันจะจบแบบเดิมไหม เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ย ยังมืดแปดด้านอยู่นะ อืม ยังมีความกลัวนะคะ ยังมีความกลัว ยังมีความวิตกกังวล ยังรู้สึกไม่สบายใจนะคะ กับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ยังเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเหนื่อยๆกับทุกๆปัญหาด้วย บางทีเรารู้แหละว่ามันมีปลายทางนะคะ แต่เหมือนเหมือนกับตอนนี้เนี่ย ตัวคุณเองยังไม่อยากจะจัดการอะไรเลย เพราะเหมือนกับจะทำอะไร ทำหนึ่งนะคะ ทำสอง ทำสามเนี่ย ก็กลัวว่าจะต้องกลายเป็นคนผิดเปล่าๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างในเรื่องความของความหนักอกหนักใจของเรายังไงก็ต้องอดทนนะคะ ชาววันเสาร์ทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้นะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไงนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ